เมื่อเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีวันที่ สิบเก้า เมษายน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีไปยังโรงแรมรีเจนต์ชะอำ จังหวัดเพชรบุรีในการจัดการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าว ในมหกรรมเรือใบเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในโอกาสนี้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีทรงร่วมการแข่งขันกีฬาเรือใบข้ามอ่าวเส้นทาง หาดชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีไปยังอ่าวเตยงาม อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีระยะทาง สี่สิบห้า ไมล์ทะเล จากนั้นเสด็จเข้าอาคารคาซามาเร่ทรงรับฟังการถวายรายงานข้อมูลการแข่งเรือใบ อาทิเส้นทางการเดินเรือซึ่งจะแล่นตัดกลางอ่าว โดยไม่มีสิ่งกีดขวางในรูปแบบการแล่นเรือใบขวางลมแล้วทรงพระดำเนินไปยังชายหาดรีเจนต์ชะอำประทับเรือ อาร์ ไอ บี เสด็จพระราชดำเนิน ออกจากชายหาดรีเจนต์ชะอำไปยังเรือใบประเภท ที พี ห้าสิบสอง รุ่น ไอ อาร์ ซี ศูนย์ ไอ อาร์ ซี ศูนย์ ทรงลงแข่งขันในทีมวายุเลขที่เรือ ที เอช เอ เจ็ดสิบสอง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี ทรงทำหน้าที่หลักคือบังคับหางเสือเรือให้แล่นไปตามทิศทางที่ต้องการ และจะสลับไปทรงชักใบเรือปรับใบเรือเป็นต้น สำหรับทีมแข่งขันเรือใบข้ามอ่าว มีทั้งหมด แปด ทีมจากประเทศต่างๆ อาทิ ออสเตรเลีย อังกฤษ เนเธอร์แลนด์ มาเลเซีย ไทย และไต้หวันรวมประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า คน ทั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีทรงได้รับใบอนุญาตขับเรือ Motor Boat License และ Sailboat License จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์และ อาร์ วาย เอ Coastal Skipper จากประเทศอิตาลี จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งณค่ายนเรศวรอำเภอชะอำเภอจังหวัดเพชรบุรีแล้วประทับเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงประกอบพิธีเจิมเรือเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และพระราชทานชื่อเรือว่า เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช เอช ที เอ็ม เอส บี เอช ยู เอ็ม ไอ บี โอ แอล เอ ดี ยู แอล วาย เอ ดี อี เจ ตามพระนามของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อทอดพระเนตรการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวในเส้นทางจากอำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีถึงอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเฮลิคอปเตอร์จากลานจอดเฮลิคอปเตอร์เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี โดยมีพลเรือตรีอภิชาติทรัพย์ประเสริฐรองบัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โดยเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสิบแปดนาทีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีทรงเสร็จสิ้นจากการทรงร่วมการแข่งขันกีฬาเรือใบข้ามอ่าวโดยใช้เวลารวม สี่จุดสามสาม ชั่วโมงจากหาดชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเรือใบทีมวายุเริ่มสตาร์ทในเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีซึ่งเป็นทีมชนะเลิศอันดับที่หนึ่งในการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวในมหกรรมเรือใบเฉลิมพระเกียรติซึ่งใช้กติกาตามมาตรฐานสากลโดยใช้แต้มต่อ แฮนดิแคป ตัดสินตามประเภทของเรือและอายุของเรือเป็นต้น จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอนุสรณ์สถานราชนาวิกโยธินพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ฉายพระบรมฉายาลักษณ์ ร่วมกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีและนักกีฬาเรือใบ ที เอช เอ เจ็ดสิบสอง เสร็จแล้วทรงลงพระปรมาภิไธยและทรงลงพระนามาภิไธยในสมุดที่ระลึก จากนั้นเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีเสด็จออกณห้องพิธีอาคารอเนกประสงค์ หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือ ในฐานะประธานกรรมการจัดการแข่งขันเฝ้าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสูจิบัตรและเหรียญที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพลเรือเอกสมประสงค์นินสมัย นายกสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยเฝ้าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสูจิบัตรและเหรียญที่ระลึกแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นผู้บัญชาการทหารเรือในฐานะประธานกรรมการจัดการแข่งขันกราบบังคมทูลรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานและกราบบังคมทูลเบิกนายกสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยเฝ้ารับพระราชทานรางวัลนิรันดร หางเสือเรือพระที่นั่งเวคาของพระบาทสมเด็จบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรแล้วเชิญรางวัลนิรันดร หางเสือเรือพระที่นั่ง เวคา ไปประดิษฐานบนแท่นพิธีเสร็จแล้วกราบบังคมทูลรายงานผลการแข่งขัน และเบิกผู้ชนะเลิศการแข่งขันเข้ารับพระราชทานรางวัล ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีทรงเป็นผู้แทนทีมวายุซึ่งเป็นทีมชนะเลิศการแข่งขันกีฬาเรือใบข้ามอ่าวเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานรางวัลนิรันดร หางเสือเรือพระที่นั่ง เวคา ของพระบาทสมเด็จบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งเข้าเส้นชัยที่อ่าวเตยงามอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเป็นลำดับที่หนึ่งด้วยเวลา สี่จุดสามสาม ชั่วโมง จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานรางวัลผู้ชนะชิต การแข่งขันเรือใบทางไกลประเภทโอเวอร์ออลระยะทาง สิบห้า ไมล์แก่นายกันคชาชื่นและผู้ชนะเลิศการแข่งขันเรือใบทางไกล ประเภทออปติไมซ์ระยะทาง เจ็ด ไมล์แก่เด็กชายคริสพรามณีและพระราชทานเหรียญที่ระลึกแก่นักกีฬาข้ามอ่าว ต่อมาเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการสืบสาน รักษาและต่อยอดเพื่อพัฒนากีฬาเรือใบของประเทศไทย ซึ่งแสดงถึงพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการทรงเรือใบและพระอัจฉริยภาพในการทรงต่อเรือใบด้วยพระองค์เอง และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในการสืบสาน รักษาและต่อยอดกีฬาเรือใบอันจะเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนไทยหันมาสนใจกีฬาเรือใบให้แพร่หลายมากยิ่งขึ้น สมควรแก่เวลาจึงประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือเพื่อประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร การแข่งขันกีฬาเรือใบในมหกรรมกีฬาเรือใบเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจัดขึ้นเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกองทัพเรือ ร่วมกับสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ดำเนินการจัดมหกรรมการแข่งขันเรือใบเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานทรงสนับสนุนและทรงส่งเสริมกีฬาเรือใบของชาติเพื่อพัฒนาทักษะนักกีฬาเรือใบของประเทศไทยให้สามารถเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติได้ อีกทั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญและทรงสนพระราชหฤทัยที่จะทรงสืบสานกีฬาเรือใบด้วยการทรงร่วมการแข่งขันกีฬาเรือใบข้ามอ่าวในครั้งนี้ ที่แสดงถึงพระปรีชาสามารถในด้านกีฬาเรือใบกับน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเฉลิมพระเกียรติในพระปรีชาสามารถด้านงานช่างของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงต่อเรือประเภทโอเคด้วยพระองค์เองทรงใช้ชื่อเวคาและทรงใช้เป็นพระราชพาหนะเสด็จพระราชดำเนินข้ามอ่าวไทย เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยเก้า จากวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาขึ้นฝั่งที่หาดเตยงามหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ระยะทางประมาณ หกสิบ ไมล์ทะเลทรงใช้เวลาถึง สิบเจ็ด ชั่วโมงและทรงนำธงราชนาวิกโยธินข้ามอ่าวไทยมาด้วยและทรงปักธงเหนือยอดก้อนหินใหญ่ที่ชายหาดอ่าวนาวิกโยธิน นำมาซึ่งความปลื้มปีติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบ ทรงเป็นนักกีฬาเรือใบตัวแทนประเทศไทย ชนะเลิศการแข่งขันเรือใบประเภทโอเคในกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่แสดงถึงพระปรีชาสามารถในการทรงเรือใบให้เป็นที่ประจักษ์ และทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญรางวัลในโอกาสดังกล่าวในพระบรมราชูปถัมภ์จนถึงปัจจุบัน